สวัสดีครับวันนี้ เราจะมา ทำการ ลง driver ของ เครื่องถ่ายเอกสารนะครับเป็น เครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้เป็น เครื่องถ่ายเอกสารของยี่ห้อ Xerox รุ่น Work Sentry 5230นะฮะวันนี้เรามี ท่านผู้ชมอยู่รายล้อมของเรานะครับเยอะแยะมากมาย พิธีกรก็จะไม่มีสมาธิเท่าไหร่นะ อะไรนะเครื่องถ่ายเอกสาร Xerox WorkSense 5230นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปในเครื่องถ่ายเอกสารให้ไป print configuration report นะครับ เพื่ออะไรนะครับเพื่อที่จะดู IP นะครับ IP ของ เครื่อง ถ่ายเอกสารของเราว่าเป็น IP อะไรนะครับในที่นี้นะครับก็จะเป็น IP address 192.168.1.25 นะครับ ให้เราจำ IP เบอร์นี้ไว้นะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ Start นะครับ Start แล้วก็ตรงรูปฟันเฟือง Setting นะครับ Setting เสร็จแล้วไปที่ Driver ครับ Driver ตรงนี้นะฮะ Driver พอ Driver แล้วก็มาตรง Printer and Scanner ครับ Printer and Scanner จากนั้นให้มาที่ Add Printer or Scanner คลิกเข้าไปเลยนะครับ ระบบจะทำการสแกนหาปรินเตอร์ ใน วง LAN หรือใน พอร์ต USB ของเรานะครับ ให้เราคลิกตรง The printer then I want is list นะครับก็คือเราจะ add โดยวิธีการ เพิ่ม IP เข้าไปนะครับให้เรามาพอคลิกเข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับ ให้เราไปที่ add printer using an IP address or host name นะครับก็คือเราจะ add โดยวิธีการ Add IP นั่นเองนะครับ คลิกติ๊กเลือกนะครับ แล้วก็กดคลิก next นะครับ คลิก next เสร็จแล้วก็ตรง device type นะครับ device type ให้เราเปลี่ยนเป็น TCP IP driver นะครับก็คือตรงนี้นะครับ คลิกเลยนะครับ host name or IP ตรงนี้ให้เราเป็น IP เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือเปิดไปดูก่อนถ้าลืมนะครับ 192.168.1.25 คีย์เข้าไปเลยนะครับ 192.168. เอา .1.25 จากนั้นนะครับ ตรง name ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หรือไม่จะเปลี่ยนก็เอาชื่อนี้ก็ได้ แล้วก็กดคลิก next ระบบก็จะทำการ search หาว่ามี IP นี้จริงหรือเปล่านะฮะ ให้เราไปที่ General นะครับ เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาปรินเตอร์ตัวที่เราจะติดตั้งนะฮะ ก็คือตัว Xerox ในที่นี้ไม่มีนะไม่มี พอไม่มีให้ทำยังไงนะครับ ให้ทำหนึ่งก็คืออัปเดต Windows เราไม่ทำนะครับ แบบนี้ เพราะว่าเราโหลดโปรแกรมมาแล้วนะฮะ ไปโหลด driver มาแล้วนะครับ driver เราอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวหาก่อน โปรแกรม driver ตรงนี้นะครับ ให้เราแตกไฟล์ไว้รอเลยนะ แตกไฟล์ตรงได E driver นะฮะปั๊บหานะครับ หาตรงได E นะฮะได E แล้วก็ driver ก็ตรงนี้นะฮะคลิกเข้าไปเรื่อยๆนะฮะจะเจอไฟล์นี้นะครับ คลิกเลือกแล้วก็คลิก Open นะครับ จากนั้นก็คลิกตกลงนะครับนี่มันจะโชว์ driver ของ Xerox ขึ้นมาให้เราเลือกนะฮะแล้วก็เลือกอันใดอันหนึ่งนะฮะสมมติเลือกข้างบนแล้วกันนะครับ Global Print Driver PCL 6 นะครับ กดคลิก Next เลยนะครับในขั้นตอนนี้ก็คือระบบกำลังจะ install driver ของ printer ให้เรานะฮะรอสักครู่หนึ่งนะฮะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวผม เปิดเพลงให้ฟังดีกว่านะ ไม่มีอะไร จะพูดเปิดเพลงดีกว่า
That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other.
อ๋อ เห็นแล้ว โอเค มาถึงขั้นตอนนี้นะฮะ Share name location อ่ะคลิกเราคลิก next นะครับ คลิก next เสร็จปุ๊บอ่ะลอง test print ลองดูนะครับ ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะครับ สงสัยจะต้องไป เปิดปิดเครื่องปรินเตอร์ใหม่นะครับ เราลองมาดูในระบบของเราว่ามีขึ้นมาหรือยังนะฮะ ปรินเตอร์ ตรงนี้มาแล้วเห็นไหมครับนี่โชว์ตรงนี้แล้วนะครับว่ามีปรินเตอร์ของยี่ห้อ Xerox นะครับ ก็จะขอ จบเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการติดตั้ง Driver ของเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ผ่านระบบ WiFi หรือว่าระบบ LAN นะครับ เป็นเครื่องถ่ายเอกสาร ของยี่ห้อ Xerox เครื่องหน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ